ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับ น้องก้องพาทัวร์ ที่บริเวณบ้านหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ขณะนี้จะพาเดินชมสถานที่ภายในบ้าน
เดี๋ยวให้
ของน้องก้อง
นายทำไอ้นั่น
นะครับ
นายฝ่ายทำ
อันดับแรกน้องก้องจะพาไปแนะนำ ห้องครัวก่อนตอนนี้นะฮะ ห้องครัวนี้
ที่จริงอะทำผัก
สาวๆนะครับพี่ปานอาจารย์ปานกับ พี่วับ กำลังเตรียมถ้วยชามแผนกล้างจานกันอยู่นะครับ ออกมาก็จะเป็นทางด้านซ้ายเดินออกมาก็จะมี คุณแม่นะครับของน้องก้องนะครับ คุณนายพจมานสุพงศ์พิสิทธิ์
มาเยี่ยมพ่อเหรอลูก
และท่านพลโทพิเชษฐ์สุพงศ์พิสิทธิ์นะครับ
แล้วมาช่วย พ่อทำกับข้าวนะ
ซึ่งเป็นคุณพ่อของหัวหน้าก้องนะฮะ กำลัง ทำกับข้าวนะครับทำกับข้าว
นี่ดูปลาทูลูกคือปลาทู
มี
นี่ปลาทูค่ะ
ป้าไฝ
อันนี้ปลาทูทอดปลาทูนะคะ
กำลังทอดปลาทู
โอ้ยเจ็บ
โอ้โหเอาเจ็บเพราะว่าน้ำปลาทูกระเด็นใส่เพียงเราก็ต้องไม่เอานะเดี๋ยวหายนะฮะเอ้านี่เลยป้าไก่กำลังทำอะไร
ไม่เป็นไรเขาทดลองของว่าขลังไหม
ป้าไก่กำลังตำซ่า
ซูมซูม
ไอ้ตำส้มตำนะป้าไก่
ป้าไก่กำลังทำส้มตำ
ทำส้มต
ทำแบบอะไร
สับมะละกอปั๊บปั๊บ
ำสับมะละกอป๊อกๆเป็นอาหารพิเศษนะ
อาหารอันนี้คือขาดไม่ได้
ครับ ขาดไม่ได้เลยเป็นเมนูอันดับแรกนะครับอาหารสู้โควิดนะในหัวหน้ากล้องจะพาไปดูอะไรต่อครับ
อาหารสู้โควิดค่ะ
หลังจากที่ชมป้าปานล้างจาน คุณแม่คุณพ่อทำกับข้าว ห้องนั่งเล่นนะฮะจะพาไปที่ห้องนั่งเล่นของหัวหน้ากล้อง นะครับ หัวหน้ากล้อง พงพิสิทธิ์นะฮะ สุขพงพิสิทธิ์พิสิทธิ์พงสุขพงพิสิทธิ์หัวหน้ากล้องตอนนี้เรามาดูรูปภาพก่อนภายในห้องนั่งเล่นนะครับจะเห็นรูปของคุณพ่อของหัวหน้ากล้องนะฮะพลโทพิเชษฐ์สุขพงพิสิทธิ์ ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 15 จบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อดีตท่านเคยเป็นผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์และ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 31 จังหวัดนครสวรรค์นะครับปัจจุบันนี้ท่านได้เกษียณราชการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ หัวหน้ากล้องก็เลยพามาเยี่ยมชมสถานที่บ้าน พัก ที่ หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่คือสถานที่ห้องนั่งเล่นนะฮะโอ้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยจะดูอะไรก่อนครับนี่มีทีวี นะฮะ วางไว้แล้วมี รูปคุณพ่อกำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ สถานที่ด้านนี้นะฮะก็จะมีสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเรานะฮะพระพุทธธรรมพระสงฆ์นะครับองค์กลางนี่ก็เป็น สมเด็จพระพุทธชินราชนะครับ องค์ขวามือก็ หลวงพ่อทบ ใช่ไหมฮะนี่หลวงพ่อทบเลยของจังหวัดเพชรบูรณ์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะฮะเป็นจังหวัดหลวงพ่อทบ เสร็จแล้วด้านซ้ายนะฮะเป็นหลวงพ่อ
หลวงพ่อทบด้านขวา
ทบด้านขวาด้านซ้ายนี่ซ้ายมือที่หันหน้าออก หลวงพ่อทบด้านขวาซ้ายมือที่หันหน้าออกนี่ อ๋อ นะครับ
ต่อไปห้องอันนี้ห้องรับแขกเรา
ห้องรับแขกเสร็จแล้ว
อันนี้ห้องรับแขกอันนี้ต้องให้ดูห้องนอนต่อ
ดูห้องนอนด้วยน้องก้องจะพาไปดูห้องนอนเลยครับห้องนอนของโอ้โห อันนี้
ไม่ต้องไปดูห้องนอนน้อง
ไม่ใช่ห้องนอนเดี๋ยวนะครับเป็นห้องนอนของน้องก้อง น้องก้องพาทัวร์นะครับ ดูที่นี่การจัดสถานที่ ภายในของน้องก้องพาทัวร์ มีเตียง2เตียงเตียงใหญ่1เตียงเตียงเล็ก1เตียงตากอากาศ แล้วก็สามารถชม บรรยากาศข้างนอกได้เปิดม่านก็จะเห็นม้านะครับกับกับ กับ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 ไม่ใช่เป็ด น้องก้องบอกไม่ใช่เป็ดน้องก้องลองทำเสียงม้าหน่อยครับ โอ้เสียงม้ามันทำเป็นดัง แม่ แน่เสียงกรีดม้า นะครับม้ากำลังกินหญ้าอยู่เลยที่ บ้านพักหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เสร็จแล้วจะไปไหนต่อครับ เปิดดูห้องน้ำโอ้โหนี่ห้องน้ำสามารถเปิดประตูเข้าออกได้2ทิศทาง นะฮะ2ทิศทางเลยนะครับพาไปดูห้องน้ำ ภายในเราเปิดจากห้องมานะเดี๋ยวเราจะออกจากอีกที่หนึ่งเข้าอีกที่แล้วก็ออกอีกที่นะฮะห้องน้ำสุขภัณฑ์นี่โอ้โหสะอาดสมบูรณ์แบบ น้ำดูน้ำไหลอย่างโอ้โหน้ำไหลมากครับโอ้โหก๊อกก๊อกล้างไม้ล้างมือนะความสะอาดสามารถเดินจากห้องนอนมาเปิดห้องนอนแล้วถ้าจะเข้าออกอีกด้านหนึ่งก็ได้ใช่ไหมครับเราก็ออกอีกด้านหนึ่งก็มาเจอโรงครัว โอ้โหเข้าได้ออกได้2ทิศทางเลยทั้งด้านทิศเหนือทั้งด้านทิศใต้
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับหลังจากดูตรงห้องน้ำเสร็จแล้วผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับน้องก้องพาทัวร์สวัสดีครับ